สวัสดีครับ โอ้โฮ ไม่ตื่นจักหน่อย <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีกันวันนี้ที่ดาดฟ้าคือเก่านะครับเนาะ ตอนนี้เราอยู่สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แยกอ่อนนุชครับผม <laughs> รายงาน รายงานตาม ตามธรรมเนียม เฮ็ดเวียกไปแน่แล้วเนาะครับ ตอนนี้เราอยู่ตลาดอ่อนนุชนะครับผม สุขุมวิทสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดครับ ถ้าเรามาจากพระโขนงนะครับเราสิตรงมาแล้วก็มาฮอด เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยเราสิเลี้ยว เอ่อ เลี้ยวซ้ายทันทีเลยครับ เลี้ยวซ้ายปุ๊บสิเป็นสุขุมวิทตลอดแนวเลยนะครับ แล้วมุมเนี่ยสิเป็นตลาดอ่อนนุชนะครับผม ถ้าใครคิดที่ เอ่อ จะอยาก ถ้าใครอยู่แถวนี้นะครับ อยากกินข้าวคิดหาหม้องกินบ่ออกว่าสิไปกินไส มานี่เด้อครับ ตลาดอ่อนนุชครับผม อยู่นี่เพิ่นมีศูนย์อาหารครับ มี เอ่อ มีอาหารหลายอย่าง มีบะหมี่ มีข้าวมันไก่ มีร้านอาหารญี่ปุ่น มีแต่ของขึ้นชื่อเลยครับ ข้าวมันไก่ก็ข้าวมันไก่ซังไฮ้พู้นเดะครับผม มีแต่ของที่มี เอ่อ มีชื่อเสียงเนาะครับ แล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหาร เกาหลี หม่าล่า ร้านอาหารอีสานครับผม มีหมดมาย่างเบิ่งแถวนี้ครับผม ถ้า เอ่อ ใครคิดหาที่กินข้าวไม่ได้ครับ แถวนี้นะครับ คนที่อยู่แถวนี้หรือว่าผ่านไปผ่านมานะครับ ถ้าได้หยุด เอ่อ ดูวิดีโอคลิปนี้แล้วก็เรียนเชิญนะครับ ตลาดอ่อนนุชครับผม โอเคนะครับ วันนี้ทักทายกันมื้อละหน่อยนะครับ ทักทายกันวันนี้จิต